อายุ สิบสอง เดือน ทักษะ เล่นสิ่งของได้ตามหน้าที่ อุปกรณ์ หนึ่ง ตุ๊กตา สอง แก้วน้ำ แปรงสีฟัน หวี ช้อน ถ้วย แนวทางปฏิบัติ หนึ่ง ผู้ฝึกอธิบายถึงหน้าที่ของสิ่งของ และสาธิตการใช้สิ่งของนั้นทีละชิ้นให้เด็กดู
ไว้หวีผม อ่า ต่อไป นี่ถ้วยกับช้อน ถ้วยเอาไว้ใส่ข้าวช้อนเอาไว้ตักข้าวทานแบบนี้อ่า ต่อไปกินข้าวเสร็จแล้วก็นี่แก้วเอาไว้ดื่มน้ำ อิ่มละ ต่อไป นี่แปรงฟัน เอาไว้แปรงฟัน
สอง ผู้ฝึกเรียกชื่อเด็กพร้อมกับส่งของใช้ให้เด็กทีละชิ้น ชวนให้เด็กเล่น เช่น ส่งแก้วน้ำให้เด็กแล้วพูดกับเด็กว่า หิวน้ำ ทำยังไงดีนะ
หิวน้ำ หิวน้ำต้องทำยังไงดี ปล่อยหิวน้ำ อ๋อ ต้องดื่มน้ำเหรอ อ๋อ ดื่มน้ำ โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่ หิวน้ำต้องทำไม ดื่มน้ำ โอ้โห เก่งมาก
ส่งหวีให้เด็กแล้วพูดว่า น้องผมยุ่งแล้ว ทำยังไงดี
ครูออยมีหวี ผมยุ่งแล้วทำยังไงนะแอนฟิล
ส่งช้อนให้เด็กแล้วพูดว่า หนูใช้ช้อนทำอะไรนะ ถ้าเด็กทำไม่ได้ บอกเด็กซ้ำและจับมือเด็กทำ ลดความช่วยเหลือจนเด็กทำได้เอง
หิวข้าวต้องทำยังไงนะ อ่า หิวข้าวต้อง อ่า หิวข้าวต้องทำยังไง ข้าว เงียบ เงียบ มา อ้ำ อ้ำ เก่งมากเลย อ่ะ อ้ำ อ้ำ เยี่ยมเลย
สาม ผู้ฝึกเรียกชื่อเด็กพร้อมกับส่งของใช้ให้เด็กทีละชิ้น ชวนเด็กเล่นกับตุ๊กตา โดยบอกว่าใช้หวีหวีผมตุ๊กตากันนะ ใช้ช้อนป้อนข้าวตุ๊กตา
ป้อนข้าวพี่ตุ๊กตาเหรอ
ใช้แก้วน้ำป้อนน้ำให้ตุ๊กตาดื่ม อาจช่วยจับมือเด็กทำในระยะแรกๆ แล้วค่อยๆลดการช่วยเหลือลงจนเด็กเล่นได้เอง
ใช้แก้วน้ำป้อนน้ำให้ตุ๊กตาดื่ม